โอ้โห โมซาล่าห์เมื่อคืนนี้ครับ ก่อนเข้านอนขอจิบชาเบาๆก่อนเลยนะ ทางด้านของโมฮาเหม็ดซาล่าห์ครับปีกตัวจี๊ดของลิเวอร์พูลเนี่ยยอมรับว่าคิดเรื่องทำลายสถิติยิงมากที่สุดประจำสโมสรมาตลอดครับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลพร้อมเปิดเผยว่าจะใช้วิธีฉลองที่ทำแบบนั้นได้โดยการจิบชาแล้วก็นอนหลับพักผ่อนตอนนี้ครับเราต้องบอกเลยว่าโมซาล่าห์เนี่ยขึ้นแท่นกลายเป็นผู้ทำประตูเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลแล้วนะครับหลังจากผลงานยิงเมื่อคืนนี้ครับพาลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ถล่มแมนยูครับคู่อริสำคัญ7-0แข้งชาวอียิปต์วัย30 ปีอย่างโมฮาเหม็ดซาล่าห์ครับสร้างสถิติด้วยจำนวน129 ประตูจากเกมลีก205 นัดครับทำลายสถิติเดิมของร็อบบี้ฟาวเลอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจบเกมเมื่อคืนนี้โมซาล่าห์ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ได้บอกถึงความรู้สึกตัวเองเขาบอกว่า ผมจะไม่โกหกสถิตินี้อยู่ในหัวผมมาตลอดนับตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลหลังจากซีซั่นแรกผมก็พยายามไล่ตามสถิตินี้มาตลอดดังนั้นการทำสถิตินี้ได้ในการเจอกับแมนยูแถมทีมเราได้ผลการแข่งขันแบบนั้นอีกจึงเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อตอนนี้ผมจะกลับไปฉลองร่วมกับครอบครัวจิบชาคาโมไมล์แล้วก็จากนั้นก็เข้านอนการชนะในเกมลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พิเศษสุดๆแต่เราต้องถ่อมตัวเข้าไว้นะแล้วก็พยายามคว้าชัยชนะอย่างต่อเนื่องหวังว่าเกมนี้จะช่วยสร้างความมั่นใจครั้งใหญ่ให้กับเรา จากจำนวน129ประตูที่ทำได้ครับโมซาล่าห์ถูกถามเพิ่มเติมว่าเขาชอบประตูไหนมากที่สุดซึ่งโมซาล่าห์ก็บอกว่าประตูล่าสุดครับโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่โมฮาเหม็ดซาล่าห์ให้สัมภาษณ์ในเกมเมื่อคืนนี้ครับบอกว่าทุกอย่างเนี่ยขอกลับไปจิบชาแล้วก็ฉลองกับครอบครัวแล้วก็เข้านอนแบบเบาๆเลยนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจะนอนหลับฝันดีสำหรับโมซาล่าห์ครับกลายเป็นนักเตะที่ยิงมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของลิเวอร์พูลด้วยนะครับ129 ประตูจาก205 นัดก็ยินดีด้วยนะครับแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะจัดไปฮะวัยรุ่น